ครับเบาๆอ่ะ อย่าไปชิงกะ เบาๆครับสวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมบ่าวตี้ ชาแนล คนเก่าคนเดิมนะครับ <laughs> ครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ น่าใช้งานใหม่นะครับผม มันฝนตกนะครับถนนมันค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับ นี่ครับ แล้วต้องใช้อีเตียนนะครับผม ถ้าไม่ใช่อีเตียนนี่ลำบากนะครับ เวลาขนของนะครับผม ขนของก็ใช้อีเตียนนี่นะครับ ว้าวว้าวว้าว มันขึ้นมาไว้ก็เอ๊ะฉางเอาพอแล้ว เอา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 รถมันไหลรถมันไหลท่านผู้ชม รถมันไหลครับผมรถมันไหลครับ เกือบไปแล้ว รถมาข้างหลังเกือบไปแล้วครับผมเกือบไปแล้วพูน <laughs> นี่ครับ รถมันไหลครับผม รถมันไหลครับ นี่ครับ นี่นะครับ ไปไปว้าวว้าว มาใช้ไหนกะ อ่ะไปไปเลยไปเลยไปบุญมาเลย ไปไปบุญมาเลย เดี๋ยวเขาก็ต้องเนี่ยทำคุณมาก่อน อีเตียนี่ก็สุดยอดนะครับ มันไม่กลัวอะไรเลยครับผมรถอีเตียนของเรานะครับ มันลุยได้หมดนะครับผม อ้าวน้องหมามาแล้ว <laughs> น้องหมามาแล้วโอ้ต้นไม้นี่ก็จะโค่นแล้วครับ ต้นไม้นี่ก็จะล้มละ